สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับ กับบ่าวศักดิ์พาเลาะ มื้อนี้ผมกับพาเลาะมาลงน้ำโขงที่เขาครับ โอ้ปลาหกครับผม บ่ได้มาโดนแล้วครับหมายนี่ครับ เลยมาลองเบิ่งครับมื้อนี้พามาตีปลากดคังลองเบิ่งครับมื้อนี้เอาเบ็ดมาสี่คันครับผม มาลองเหยื่อไส้เดือนครับมื้อนี้นี่นะครับเหยื่อไส้เดือน คันแรกนี่ต้องได้ถางปลาก่อนละครับผมว่าเนี่ยโอ้หกฟดครับมุ้ยมองตี ไปครับพี่น้อง ลงเบ็ดกันเลยครับโอ้ถางปลาก่อนครับ อีกเมื่อยหนึ่งก่อนครับผม จังมาลุ้นมาชมกันครับพี่น้อง เริ่มมีดนะ น้ำน้ำน้ำ ครับพี่น้องมาลงเบ็ดกันเลยครับ จะมี จะมีหมานมีแต้มบ่ครับมื้อนี้ มาลองเบิ่ง โอ้เมื่อยเติบครับ เมื่อยหนึ่งอยู่ทางปลาครับ ไปพี่น้องลงเบ็ดกันเลยครับ ฝากกันเด้อครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวศักดิ์นะครับ เพื่อให้บ่าวศักดิ์มีกำลังใจ ได้หาคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ไปครับพี่น้องลงเบ็ดกันเลยครับ โอ้ละครับพี่น้องคันนี้ เอาละครับปลากดหม้อ มาแล้วครับผมพี่น้อง ใส่สวยๆงามๆครับปลากดหม้อครับ ใส่เกือบโหลมาแล้วครับ อ่ามันหมาน คันที่สามเพิ่งลงไปครับ ฮะมันหมานมันหมานพี่น้องแต้มแรกแหกหมานครับ มาลุ้นกันไหมครับพี่น้อง มีโตมีแต้มเกิดขึ้นอีกบ่ แต่ว่าแต้มแรกก็ใส่สวยครับใส่งามครับเกือบโลครับประมาณ เจ็ดแปดขีดครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้วคันเก่าครับคันเก่า เดี๋ยวครับให้มันดึงซ้ำอีกก่อน ว่ามันอยู่แล้วครับแน่นละแน่นละ